สวัสดีครับ ผม Offcollector เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะ แต่ผมจะบอกนะช่วงนี้ ของวินเทจเนี่ย เห็นเพื่อนๆหลายๆคนบอกว่ามันขายค่อนข้างยากนะครับ ก็ ผมประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ว่าที่ร้านเนี่ยเนี่ยดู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 มีระบบเขาเรียกว่าจำนำด้วย แล้วก็มีระบบที่เขาเรียกว่า รับซื้อด้วยนะครับถ้านั้นถ้าใครถ้าใครที่อยากจะขายนะครับ ก็ส่งมาประเมินราคาได้ที่เพจหรือว่า inbox มาได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครที่ไม่อยากขายจำนำได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูวันนี้ว่า เราซื้อหรือว่ามีใครส่งอะไรมาจำนำบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขออนุญาตก่อนนะ มีอะไรบ้างนะครับ มันก็มีประมาณนึงขออนุญาตแกะ อันนี้ซองใหญ่ๆนะครับ โอเค ขออนุญาตแกะก่อนนะครับ โอ้ อันนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเซตของ Wizard of Oz นะครับ Wizard of Oz อย่างนี้นะครับ ก็ ไม่แพงก็ซื้อเหมามาครับพวกนี้ผมก็เอาไปขายต่างชาตินะครับ นี่นะครับหนึ่งตัว ซ้ำกันตัวที่สองนะครับนี่ นะครับสองสภาพดีมากนะครับ อันนี้ถือว่าผ่านนะครับ ผมบอกนิดนึงนะ ผมจะโอนเงินตอนที่ของถึงเท่านั้นนะครับ บางคนเนี่ยมิจฉาชีพหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าใครที่ยังไม่มั่นใจนะครับ ก็เช็คเครดิตก่อนได้นะครับ ว่าของถึงผมโอนเพราะมันมีความจำเป็นที่เราจะต้องเช็คว่าเฮ้ยสภาพเนี่ย มันมาแล้วมันเหมือนกันหรือเปล่ากับที่คุยกันไว้ในรูปอะนะบางทีมาถึงแล้วแบบมันไม่ตรง หลายคนนะครับ หลายคนถ่ายรูปมาบอก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บางคนบอกนอตนะครับ เสื้อย้อมมาผมก็เจอ นะบอกโอ้ยพี่นอตเลยพี่นอตเลยพี่ มาถึงมีรูมดมาอย่างเงี้ยนะครับ มาถึงแบบเสื้อย้อมมานะครับ ย้อมมานะครับ มาดูกันต่อครับ อันนี้ขอดูก่อนนะครับนี่อะไรวะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บโอเค อันนี้เป็นเสื้อขอโทษขอโทษนะ เป็นเสื้อแนทคาธรรมดาอย่างเงี้ยเราก็ซื้อธรรมดาธรรมดานะอย่างเงี้ยไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าเน้นว่าสภาพใหม่แล้วก็ลายสวยนะครับ เน้นว่าเป็นงานป้ายนะเก้าสิบนะ เป็นงานป้ายนะครับเก้าสิบงานป้ายใช่ไหม ถ้ามันเป็นงานอ่าคอเนี่ย มันจะเป็นแบบ มันจะเป็นงานรุ่นเขาเรียกว่า รุ่นใหม่ๆแล้วนะครับ อันนี้นะครับ โอเคแกะเลย ไม่รู้คืออะไร อ้าว มาแล้วครับ อันนี้เป็น เดวิดโบวี่นี่ปีลึกนะครับ เป็นลาย self portrait นะครับ ก็คือรุ่นก่อนใช้ Adidas ทำนะ อันนี้ประมาณยุคเจ็ดสิบนะครับ เป็น รูปที่เดวิดโบวี่นะครับ วาดภาพของตัวเองนะครับ เป็น self portrait นี่ อันนี้สวยนี่ rare นะครับ ผมเคยขายตัวสองสามหมื่น ก็ ถ้าเป็นไซส์ดีๆนะอกสิบเก้ายี่สิบนี่ขายได้ราคาดีมากๆนะครับ อันนี้แยกไว้ก่อนนะ เออ ไม่เห็นซองเขียนอะไรข้างในเลย อ่ะ อันนี้ก่อนนะ โอเคนะครับ
อยู่ในซองหรือเปล่า
ซองน่าจะอยู่ในซองอ่ะซองแฟตเหนียวมากนะครับ อุ้ย อุ้ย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  อุ้ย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  ตายนี่ไงที่ที่หาตายเจอละ อันนี้เป็นเสื้อวงควีนปีเจ็ดศูนย์นี่มาธีมเดียวกันเลยนะ อันนี้ผมซื้อนะครับไม่ได้จำนำผมซื้อมาแล้ว อันนี้อันนี้คือไปขอซื้อไปเองจ่ายตังค์นะครับเนี่ยอันนี้เป็นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะวงควีน อีกตัวหนึ่งที่หายากครับก็คือจะธีมเดียวกันกับตัวเมื่อกี้อะไรกับเดวิดโบวีตัวเมื่อกี้นะถ้าใครที่มีเสื้องานเก่าๆเจ็ดศูนย์วงแบบเนี้ยนะครับเอามาขายได้นะครับตำหนิอย่างนี้ก็ไม่ได้รังเกียจนะครับตำหนิอย่างนี้ก็ไม่ได้รังเกียจนะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งขออนุญาตไว้ด้วยกันอันสองตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบนะเดวิดโบวีกับวงควีนเนี่ยชอบมากนะครับอ่ะเดี๋ยวแกะต่อนะครับขออนุญาตนะ อุ๊ย แต่ก่อนอ่านว่าวงอะไรได้ไหม The Cure นี่วง The Cure นะครับเป็นตัวโอ overprint นะฮะ นี่เป็นตัวอ๋ออ๋อกระดาษอยู่ข้างในนี้นะครับโอเคถูกต้องนะครับ อันนี้เป็นวง The Cure นะครับ โอ วี พี นะครับอย่าลืมนะใครอยากส่งมาขายส่งมาจำนำนะครับอันนี้ผมอันนี้ผมซื้อนะไม่ได้จำนำ เป็นตัว overprint นะครับก็อนาคตไกลแล้วก็ตอนนี้ก็หายากมากใครมีแบบนี้อยากจะขายก็ส่งมาได้นะครับส่งมาได้นะชอบอีกแล้วอ่ะ อ่ะพี่อันนี้ผมถ่ายใกล้เขาบอกว่า ถ่ายคลิปทุกมุมขณะเปิดพัสดุนะครับนี่นะเขาบอกให้ถ่ายนะครับ <laughs> ผมก็ต้องถ่ายนะอันนี้โอเค แกะเลยนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคอันนี้เป็น
รถที่บู
เป็นเสื้อเบตตี้บู๊บนะครับเบตตี้บู๊บนะ
มีอะไรบ้าง
พี่เต็มพี่เต็มแป๊บนึง
เอาอะไร
นี่อ้อนี่ไงเจอกระดาษกระดาษจะเป็นอย่างนี้ กวินมีมากอันนี้อันนี้คือเขาส่งเขาส่งมาเป็นแบบจำนำไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่ายอันนี้เป็นเลขบัญชีนะครับก็คือเขาส่งมามาครับแป๊บนึงพี่เต็มแป๊บนึงถ่ายคลิปก่อน นี่ฮะ เรียบร้อยตอนนี้โอ้เห็นไหมอย่างตัวเนี้ยเราตกลงราคาเขาไว้นะครับเท่าที่ผมดูนะ เท่าที่ผมดูนะ ในรูปสภาพดีกว่า ในรูปสภาพดีกว่า ตอนที่ส่งมา ผมผมจินตนาการว่าสภาพมันจะดีกว่านี้อันนี้คือถือว่าสภาพ drop ลงมากว่าเดิมนะก็ต้องไปคุยกันเรื่องราคาอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าอันเนี้ยถือว่าเก่ากว่าในรูปนะครับ
ผีตกอ่ะ
แล้วก็ต้องมีการคุยกัน โอเค ไปต่อนะครับ โชะอุ้ยขออภัยครับ อันนี้นะครับมา โอเค อันนี้ เป็นลายที่เรารู้กันดีอยู่แล้วนะอันนี้ก็จะเป็น ของคุณเบิร์ตส่งมาให้นะคุณเบิร์ตส่งมาให้ก็จะเป็นเนวาน่าแล้วอันนี้ก็จะเป็นเนวาน่าเหมือนกันนะครับเป็น Silver กับ
คนชื่อครูเบิร์ตเหรอ
เนเวอร์ไม ฮะ
ครูเบิร์ตเหรอ
พี่เบิร์ตพี่เบิร์ตหล่อๆชื่อเบิร์ตอ่ะ
อ๋อ
นี่ฮะอันนี้เป็นป้าย Y O Y O นะฮะอันนี้เป็นป้าย ที เจ นะครับ ก็ทั้งสองตัวก็สามารถเล่นได้เลย แต่ตัวนี้ผ้าแม่งเหมือนจะตายนิดนึงว่ะ ผ้าแม่งมันเหมือนแบบ
เสื่อม
ไม่ตายหรอกเกือบดีกว่าใช้คำว่า ไม่ตายไม่ตายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นวายโอดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น เด็กว่ายน้ำใหม่นะพี่นะใหม่นะ
พี่แสงมันจะเข้าแล้ว
ไม่เป็นไร ใหม่ไหมและที่สำคัญคืออะไรไหม แอบสกรีนเอียงๆนิดนึงนะเห็นไหมเท่นะ ไม่ค่อยเจออันนี้ไม่ค่อยเจอฮะ นี่เท่มากเลยอ่ะแล้วแกะต่อนะครับอันนี้ซื้อแล้วนะครับ อันนี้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  อันนี้อันนี้อันนี้โอเคเหลือสองอัน ขออนุญาตนะครับแกะต่อนะครับ อุ้ย มาแล้วอ่ะนี่ฮะอันนี้เขียนใส่กระดาษใบใหญ่มาก อันนี้ก็ส่งมาขายเหมือนกันนะครับ ใครส่งมาขายก็ผมจะให้ส่งมาก่อนนะครับของถึงจะโอนตังให้โดยที่เขียน detail Facebook เบอร์ติดต่อเลขที่บัญชีทุกอย่างเขียนไว้ในนี้นะครับแล้วเราก็จะโอนตังค์ให้เนาะ ต้องเช็คสภาพก่อนอะอย่างเมื่อกี้เห็นไหมอย่างตัวเมื่อกี้ก็มาแบบสภาพแย่เลย โอ้โห นี่โอ้โหนี่ใหม่มากเลยนี่โอ้โห ใหม่จัดเลย เป็นป้ายดีด้วยนะป้ายสกรีนตาพรีเมียมตัวนี้เนี่ย
แสงเข้า
อันนี้ก็ใหม่เลยอ่ะ สวยไหมพี่เต็ม อ๋อสวยด้วยดูเป็นด้วยเหรอพี่ อ่ะอันนี้
สวัสดีครับ
ได้หลานสาวนะ อุ้ยตัวนี้สวยฮะ
หมอคอม
นี่ฮะ อันนี้ใคร
หมอคอม
มาคอมอะไรมาคอมแมคลาเรนเหรออ๋อมาคอมเอ็กซ์เขาคือใครอ่ะ
เอ็ก
เขาคือใคร
เขาเป็นคล้ายๆพวก
ตลกใช่ไหมเป็นพวกตลกใช่ไหม
นักปฏิวัติอ่ะ
อ๋อรู้จักด้วยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นแบบตัวนึงที่หายากนะสำหรับผมว่าจริงๆมันจะมีลายผ้ากัดอีกลายหนึ่งที่ผมชอบผ้ากัดของมาคอมเอ็กซ์สีเขียวเขียวที่ออกมา เออกับอีกตัวเนี้ยจะเป็นสองลายที่ผมซื้อนะครับผมชอบสองลายแค่นั้นแหละของมาคอมเอ็กซ์ถามว่า อินกับประวัติอะไรของเขาไหมก็เฉยๆนะครับ อ่ะมีประมาณนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าใครนะครับที่อยากจะขายนะฮะเยอะเลยนะเนี่ย ใครที่อยากจะขายนะครับส่งมาขายให้ ทางเราได้นะส่งมาทางขายทางเราได้แต่ว่าถ้าใครที่มีเสื้อแต่ว่าไม่อยากขายแต่จำเป็นต้องใช้เงิน ก็มีจำนำด้วยนะครับก็ส่งมาให้เราก่อนนะครับผมย้ำก่อนมีหลายท่านที่เพิ่งมาแล้วไม่เพิ่งมาติดตามนะครับ เช็คเครดิตย้อนหลังได้นะครับผมไลฟ์สดเป็นประจำนะครับ Facebook มีคนติดตามจะหนึ่งแสนละ ไอ จี ก็ หกเกือบหกหมื่นแล้วนะครับ มีเว็บไซต์นะครับทุกอย่างติดตามได้หมดเลยนะครับก็สามารถส่งมาให้ก่อนได้เลยผมจะ ดูเรื่องของสภาพว่าตรงกับที่เราคุยกันหรือเปล่าแล้วโอนเงินทันทีภายในวันนั้นเลยนะครับนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะครับยังไงใครชอบตัวไหนในนี้นะครับลองคอมเมนต์บอกกันข้างล่างเลยนะครับว่าเฮ้ยตัวไหนสายใครเพราะว่าที่ผมซื้อมามีตั้งแต่เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบแม้แต่ NASCAR ปีสองพันก็มีลองคอมเมนต์บอกกันข้างล่างนะครับว่าแบบไหนที่คุณชอบสายไหนที่คุณเล่นอยู่คอมเมนต์บอกกันและฝากแชร์ต่อด้วยครับสำหรับผมวันนี้ Offcollector ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ